ตายแล้วเด็กคนนี้
<laughs> เป็นอะไรก็ได้ค่ะที่ทุกคนอยากให้เป็น
ใช่แล้วล่ะเมื่อกี้พี่แอบดูจะมีเดี๋ยวมีช่วงหนึ่งเดี๋ยวจะเอาคำถามจากทุกคนมาถาม
อุ้ย
แล้วคำถามดูแล้วใช่แล้วล่ะเป็นสไตล์เดียวกันจริงๆนะครับเอาเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยว
<laughs> นั่นไง
ให้ตกลงเธอเป็นใครตอนนี้เธอเป็นใครพี่
ตอนนี้เป็นน้อง JOY อยู่
เป็นน้อง JOY เป็นตัวของตัวเองแล้ว
เป็นของตัวเองแล้ว
เดี๋ยว JOY เนี่ยเพลงต่อไปรู้สึกว่าจะต้องมีการ เตรียมตัวอะไร
อะไรอะไรอะไรคะอะไรเพลงต่อไปอะไรคะ
เอาอะไรวะ
<laughs> ไม่คือบอกเลยว่าแบบ แฟนคลับ JOY อ่ะคืออาจจะมีปัญหาสุขภาพเข่าเล็กน้อย ก็
เพราะ
เพราะว่า
อะไรช่างเขาไปเพราะ
อะไรก็ช่างเถอะ แต่ว่า JOY ก็เลยแบบไม่อยากจะร้องเพลงเร็วเลยในคอนก็จะมีแต่เพลงช้าแล้วก็เดี๋ยวซื้อกาแฟกันมาเผื่อไหมคะเผื่อง่วงเพราะว่าเดี๋ยวร้องช้าทั้งคอนเลย เพราะว่า
มีใครง่วงที่ไหนมีใครง่วงไหมครับ อ้าวโอ้แปลว่าง่วงแปลว่าหลับนี่คือหลับประมาณครึ่งนึงแล้วล่ะ
ไม่มีเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวขยายให้ดูบนเวที ไม่ง่วงไม่ง่วงเชื่อ เลยบอกตรง
นี่ไงพี่คนนี้ไงใส่แว่นกันแดดไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
หลับแล้วนะเอาพี่เราไหว้เรายังไม่หลับใช่ไหม
อุ๊ย ยังไม่หลับ
ไม่ร้องไห้นะ จะเป็นห่วงพี่เป็นห่วง
เป็นห่วงเป็นห่วง
ก็แล้วไงก็คือจะช้าหมดเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เป็นช้าหมดเลย
เฮ้ยไม่ใช่นะใช่เหรอ
คือแบบร้องเพลงเร็วก็แบบไม่คิดจะลุกมาเต้นเลยอย่างเงี้ยก็เลยให้นั่งเฉยๆเลยให้จิกบอกไว้จิกบอกไว้จิกเอาไว้เลยนะคะเพราะว่าเพลงมันฟินอะไรนะคะ ไม่ให้ยืนอยากยืนก็ได้ค่ะอยากยืนก็ได้ยืนได้เลยคืออยากทำอะไรทำเลยค่ะถ้ามีปัญหาอะไรกับคนข้างๆนะคะก็
เดี๋ยวเขาถามเฉยๆใช่
ไปเคลียร์กันเอาเองนะคะ เขาถาม อ๋อหนูไม่รู้
โอ้
อ๋อรอ
ตายแล้ว
หนูไม่ได้โมโหนะไม่ได้โมโห
พี่ พี่ไม่กล้าถามอะไรแล้ว โอ้ตายแล้วหนูเอ้ย
คือจะลงได้ยังพี่โจจะลงได้ยัง
ได้
ลงได้ใช่ไหม
เดี๋ยวตอนนี้ให้JOY เข้าไปปรับสภาพตัวเองนิดนึงนะฮะเดี๋ยวกลับขึ้นมาเจอกับJOY
ค่ะ ค่ะ
ใหม่นะครับ